สวัสดีครับ วันนี้สวนเกษตรเสริมทรัพย์ ก็จะพาท่านมาชม วิธีการห่อ หรือว่า บรรจุ ต้นฝรั่งหงเปาสือ ลงกล่อง เพื่อจะส่งสินค้า วันนี้เรา ก็มาห่อสินค้าส่ง ฝรั่งที่ ลูกค้าสั่งฝรั่งหงเปาสือ ที่เขาบอกว่ารสชาติ หวานกรอบแล้วก็เป็นฝรั่งที่อร่อย ที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดวันนี้ เป็นฝรั่งพันธุ์หงเปาสือ วันนี้คนจังหวัดหนองคาย ลูกค้าที่อยู่จังหวัดหนองคาย สั่งซื้อ ประมาณสิบกล่อง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีที่เราจะส่งสินค้าให้ลูกค้า เราจะทำยังไง ให้ไปถึงลูกค้า ปลายทาง อย่างปลอดภัยแล้วก็สินค้าไม่ ไม่ช้ำ แล้วก็ไปถึง ให้ลูกค้าแล้วปลูกได้เลยครับ ต้นฝรั่ง ที่เราทาบไว้แล้วก็สมบูรณ์ พร้อมที่จะ ส่งมอบให้ลูกค้า เดี๋ยวไปชมวิธีการ บรรจุลงกล่อง เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในเลยครับ ว่าเรา จะทำยังไง เอาฝรั่งที่เรา ทาบ แข็งแรงแล้วแล้วก็ ตอนนี้เราก็มาห่อขั้นตอนแรก เราต้อง ใช้ถุง หูหิ้วสวมไม่ให้ น้ำที่ออกจาก น้ำที่อยู่ในถุงนี้ซึมออกมามันโดนกล่อง ตอนนี้เราก็ ห่อไปที่เรียบร้อย หนึ่งกล่องเราจะใส่ได้ประมาณ สิบห้าต้น เราไปดูกัน นี่ครับ อันนี้ที่เรา ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมที่จะลงกล่อง ชุดละสิบสี่ต้นสิบห้าต้น นี่คือลูก ฝรั่งพันหงเปาสือ ที่เป็นที่นิยมในท้องตลาด แล้วก็โด่งดังเรื่องรสชาติ เรียกว่าเป็นฝรั่ง ที่อร่อยที่สุดณตอนนี้ ก็มีราคาต่อหนึ่งลูก ก็อยู่ที่ประมาณลูกละเจ็ดสิบบาทถึงแปดสิบบาท หรือว่าโลหนึ่งตกประมาณร้อยกว่าร้อยกว่าบาท โอ้โหวางแล้ว ยิ่งเลยครับนี่ครับ ลูกทรง ออก ทรงรียาวเล็กน้อยแล้วก็ผลทรง ค่อนข้างกลมรี ตอนนี้เรายังไม่ผ่า อันนี้เราลูกนี้เราจะ ส่งไปให้ลูกค้ารับประทาน เรามาดูที่เรากำลังเริ่มบรรจุ ชุดแรก ก็อยู่ที่ห้าต้น อันนี้เป็นกล่อง ขนาดหนึ่งเมตร ด้านกว้างสามสิบ คูณหนึ่งเมตร หนึ่งกล่องเราจะใส่ได้อยู่ที่ประมาณสิบสี่หรือสิบห้าต้น นี่ครับ อันนี้เรายังเรียงไม่เสร็จ เดี๋ยวพอเรา ได้ชั้นหนึ่งเราก็ใช้ลวด หรือว่าใช้เชือกคาดนี่นี่คาดแบบนี้ครับ เพื่อไม่ให้ ตุ้มหรือว่า ต้นฝรั่งเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาคือผูกยึด ให้ติดกล่องด้านท้ายให้แน่น เขาก็จะยึด อยู่แถบด้านล่าง เวลาส่งสินค้าสินค้าก็ไม่ช้ำครับ อันนี้ที่กล่องที่เราบรรจุเสร็จเรียบร้อย ก็ เรามาดูตรงนี้เลยครับนี่บรรจุเสร็จแล้วก็ ใช้เชือกรัด มัดด้านล่างสองสองชั้น แล้วก็ใช้เทปกาว ดึงให้แน่น ตอนนี้เรายังไม่ได้ติด ที่อยู่ให้ลูกค้า ชุดนี้เราจะส่งไปที่ จังหวัดหนองคาย ชุดนี้ประมาณแปดกล่อง แล้วก็ ในกรุงเทพอีกประมาณสองหรือสามกล่องครับ สวนเกษตรเสริมทรัพย์ วันนี้ก็ ขอลาท่านผู้ชม ขอฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ